เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ ห้า ตัวละครที่ควรรีหาในช่วงต้นเกม ซึ่งบอกเลยเลยครับว่าแบกเพื่อนๆยันเอนเกมเพื่อเตรียมความพร้อมโค้งสุดท้าย ก่อนที่ตัวเกมจะเปิดให้บริการในวันที่ สิบแปด กันยายนเวลา เก้าโมงเช้าของบ้านเรานั่นเอง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องแรกที่เราจะต้องขอพูดถึงกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือตัวละครหลักที่ควรรีหาในช่วงต้นเกม เราจะรีหาตัวละครอะไรตัวไหนมีความสำคัญและที่สำคัญ เราควรเอาเขามาในซีไหนถึงจะดีที่สุดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จะต้องขอพาเพื่อนนะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบตู้คาชาภายในเกม Seven Knights Rebirth กันหน่อยละกันครับ ในช่วงรอบแรกครับ หลังจากที่เพื่อนผ่าน tutorial หรือว่าผ่านระบบฝึกสอนแล้วตัวเกมครับเขาจะมีตู้สุ่มให้ก่อน หนึ่ง ตู้ โดยที่ตู้แรกครับมันจะเป็นตู้การันตีตัว เอส เอส อาร์ ให้กับเพื่อนๆเลย หนึ่ง ตัว แต่จะเป็นการ random หนึ่งใน ห้า ซึ่ง หนึ่งใน ห้า นั้นครับจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องหามาให้ได้ครับ นั่นคือยูชินสำหรับ rate การได้รับครับ มันจะเป็นการอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้ง ห้า ตัวนะครับ ก็เฉลี่ยกันเอานะว่าจะได้ตัวละครไหน ก็มีตัวละครที่ได้ใช้งานหลักๆที่ต้องการจริงๆอ่ะหนึ่งตัวที่เป็นยูชิน แล้วก็อีก สอง ตัวที่สามารถเอามาแก้ขัดได้ แล้วก็อีก สอง ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้สำหรับตัวละครยูชินครับ ก็เป็นตัวละครที่เหมาะเอามาเล่นกับทีมสาย ซี ซี สามารถเล่นได้ทั้งรูปแบบ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี นั่นเอง หลังจากที่เพื่อนสุ่มตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเกมจะปลดล็อกตู้ถาวร แล้วก็ตู้ pick up ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ครับเป็นหลักสำคัญครับที่เราจะต้องใช้ในการสุ่มตัวละครนั่นเอง โดยที่ตู้ถาวรครับ สิ่งที่คุณควรหามากที่สุดเลยนะครับเพื่อนนั่นก็คือในส่วนของตัวละครน้องบิสกิตนะฮะสำหรับตัวละครน้องบิสกิตครับ น้องเป็น sup ที่โคตรจะคุ้มค่ามากๆครับ สามารถลดป้องกันของศัตรูมีการเพิ่ม buff damage ตีจุดอ่อนแรงขึ้น ซี ศูนย์ ก็เพียงพอต่อการนำมาใช้งาน และสามารถหาได้จากตู้ถาวร หรือจะหาจากกิจกรรม กระดานหมากรุกก็ได้เช่นเดียวกันครับ หลักๆเลยคือควรโฟกัสหาตัวละครตัวน้องเป็นตัวแรกๆให้ได้กันก่อนนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวละคร pick up เนี่ยเราเล่นไปเรื่อยๆสะสมเพชรแล้วก็จะทำการสุ่มต่อจากนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน และนอกจากนี้ครับตัวเกมก็ยังมีการแจกในส่วนของตัวละคร เอส เอส อาร์ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้า ซึ่งใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปทำการลงทะเบียนลิงก์ใต้คลิปของผมก่อนนะครับ ที่เป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าของทางตัวเกม Seven Knights Rebirth เพราะว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรในส่วนนี้หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจ แต่เพื่อความปลอดภัยครับ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถได้รับตัวละครทั้งหมดเนี่ยก็แนะนำว่าลงทะเบียนไว้ แต่เท่าที่เล่นของเซิร์ฟ Korea นะครับก็ยังสามารถได้รับของอยู่เนาะ ตัวเกมจะมีการแจก สอง ตัวละครมาให้ก่อนนะครับ นั่นคือในส่วนของราเชลแล้วก็ตัวละคร S นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวละครนี้เราสามารถใช้ในการตะลุยด่านช่วงต้นเนี่ยได้ง่ายมากๆ และเมื่อทุกคนนะครับได้ในส่วนของตัวละครบิสกิตครับสามารถเอามาแทน S ได้เลย เล่น combo คู่กับราเชลบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ โอ พี มากๆ แถมถ้ามียูชินที่เป็นตัวจ่าย ซี ซี เนี่ยโอ้โหอลังการงานสร้างในการเล่นในช่วงต้นเนี่ยอย่างมากกันเลยทีเดียว เมื่อเราได้ในส่วนของตัวละครแจกกันแล้วนะครับ ต่อไปครับเราจะพูดถึงตัวละคร pick up กันหน่อยละกันครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับถามว่าเอ้ยพี่แทโอเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีหรือเปล่า ต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าตัวละครเทโอเนี่ยเป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆครับ เพราะเขาเป็นตัว damage หลักนะครับผม โดยที่ rate การสุ่มเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้รับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งถ้าเราสุ่มเกิน หนึ่งร้อย roll ครับ โอกาสได้รับเขาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มต่อไปครับ มันก็จะมีการการันตีให้เขานะครับ ในกรณีที่เราสุ่ม สองร้อย roll เนี่ย เราจะได้ตัวเขาแน่นอน หนึ่ง ตัว หลักๆแล้วนะครับ เทโอจะเป็นตัวละครที่เราจะต้องหาอย่างน้อย ซี สอง นะครับทุกคน ก็คือได้มา หนึ่ง ตัวเป็นเป็น ซี ศูนย์ ใช่ไหม ได้ซ้ำตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็น ซี หนึ่ง แล้วก็ได้ซ้ำอีก หนึ่ง ตัวละครครับ ก็จะกลายเป็น ซี สอง นั่นเอง เรียกง่ายๆครับว่าอย่างน้อยต้อง สาม ตัวละครเป็นต้นไป ถ้าใครสุ่มและดวงดีได้ก่อนเนี่ยถือว่าคุณโชคดีมากๆ เอาแค่ ซี สอง ก่อนนะ แล้วก็ในอนาคตเราสะสมเพชรแล้วค่อยสุ่มเขาต่อปั้นยันถึง ซี หก ก็ได้นะครับ อันนี้คือเอาแบบหลักง่ายๆก่อนในช่วงเริ่มต้นเนาะ โดยที่ skill ของตัวละครเทโอเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง โอ พี อย่างหนึ่งไว้ทุกคนก็คือว่า skill เขาเนี่ยทำ damage หมู่ มีความสามารถในการเร่ง turn มีอมตะสอง turn นะครับ ซึ่ง ซี สอง ครับมันจะทำให้คุณเล่นได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ โอ พี มากๆ เหมาะสำหรับโหมดการผจญภัย การฟาร์มไต่หอ และถ้าเล่นกับตัวละครเซตที่เป็นในส่วนของบิสกิต ราเชล ยูชิน และก็แทโอด้วย โอ้โห บอกเลยว่าอลังการงานสร้างในการเล่นมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่คุณสามารถหาได้ในช่วงต้นนะครับ ก็หลักๆเลยก็คือเอาเนี่ยให้ได้ อันเนี้ยเล่นไปเรื่อยๆ ได้เพชรค่อยสุ่มนะครับ อย่างน้อย ซี สอง ก็เบรกได้เลย หลังจากนั้นครับ เท่าที่ผมพูดไปมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวละครแล้วใช่ไหมครับ และตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เราควรหามาเสริมทีม นั่นก็คือ ยอนฮีนะฮะซึ่งตัวละครน้องนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครยอนฮีนะครับคือเป็นตัว damage เวทที่แรงมีความสามารถในการทำให้ศัตรูหลับนะครับ ซี สอง บอกเลยครับว่าจะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในกรณีที่คุณอยากหาตัวละครมาเพิ่มเติมในส่วนนี้ ก็แนะนำว่าถ้าสามารถสุ่มต่อได้ก็สุ่ม แต่ถ้ารู้สึกว่าไอ้พี่ผมเป็นสายฟรีเนี่ยผมจะดองกาชาไว้เลยไหมนะครับก็สามารถดองกาชาไว้ได้เลย เพราะอย่าลืมว่าในอนาคตนะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวละคร pick up อื่นๆอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเพื่อที่ทำให้สายฟรีของเราเนี่ยสามารถได้ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็ปั้นสุดได้จริงๆก็แนะนำว่าดองกาชาหรือว่าดองเพชรให้ได้สักประมาณ สองแสน สามแสน เพชรแล้วก็ค่อยสุ่มทีเดียวตัวใดตัวหนึ่งที่เราต้องการจริงๆมันจะเป็นการบริหารทรัพยากรได้ดีแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการใช้งานนั่นเองนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ย ตัวหลังจากนี้มันจะต้องแบบ ซี สอง ซี สาม ซี หก อะไรประมาณนี้ถึงมันจะเก่งนะครับเพื่อที่เราสามารถเล่นตัวละครได้หลากหลายแล้วก็ปั้นสุดได้แบบง่ายๆนั่นเอง ตัวละครต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของปาสคาลนะครับปาสคาลเนี่ยจะเก่งในดันนักล่าเหล็กไหลนะครับแล้วก็โหมดอื่นๆแล้วก็มี support อื่นๆที่เราสามารถหาเพิ่มเติมได้นะครับที่เป็นการเพิ่ม buff damage ลดป้องกันแล้วก็มีการ heal และนอกจากนี้ครับตัวละครที่ตัวเกมแจกฟรีในการผ่านด่านนะครับก็สามารถหาจากตรงนั้นมาเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวละครแจกเนี่ยมันก็มีหลากหลายตัวละครและนอกจากนี้ครับก็ยังมีตัวละครที่เป็นการเติมครั้งแรกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมนั่นคือตัวละครน้อง รีน่านั่นเองนะครับนี่ก็เป็นแบบ First Pick นะครับในการเติมนะครับตัวน้องก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถนำมาเล่นในช่วงแรกได้เหมือนกันนะในกรณีที่เรายังไม่มี support เก่งๆหรือได้บิสกิตมาแล้วและอยากจะได้ support มาเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวตัวน้องก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่การันตีแน่นอนครับว่าเราจะได้ตัวละครน้องเนี่ยมาใช้งานแน่นอนและนอกจากนี้นะครับตัวเกมก็ยังมีในส่วนของการแจกตัวละครครับที่เป็นตัวละครที่ได้จากการฝึกสอนนะครับผมที่เป็นตัวน้องเรเนี่ยเราสามารถนำมาจัดทีมของเราได้เหมือนกันและมีการแจกตัวละครดันธาตุต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลาเปียเจนยูริโจ๊กเกอร์แล้วก็ลีโอซึ่งแต่ละตัวละครครับเราสามารถนำมา adapt แล้วก็จัดทีมในช่วงเริ่มต้นจะทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยแล้วก็สายดองกาชานั่นเองนอกจากนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากได้ในส่วนของตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่มันเก่งๆกว่านี้เนี่ยจะสามารถหาเพิ่มเติมจากไหนกันได้บ้างครับตัวเกมจะมีการแจกตัวละครที่เป็นน้องเซอินนะครับรอแจกในวันที่ ยี่สิบ ก็ได้เช่นเดียวกันครับมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราสามารถได้รับตัวน้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนที่เหลือถ้าเราอยากจะปั้นดาวน้องหรือว่าอยากจะทำซีให้มันสูงๆขึ้นเนี่ยค่อยทำหลังจากนั้นเป็นต้นไปก็ได้เช่นเดียวกันครับเพื่อที่เราจะสามารถสะสมกาชาวางแผนดีๆแล้วก็ปั้นแต่ละตัวให้มันสุดๆเพื่อที่เราจะสามารถเล่นได้ในระยะยาวในกรณีที่เป็นแบบสายฟรีสายเติมน้อยนั่นเองส่วนใครที่พอมีงบหน่อยครับก็จะแนะนำพวกแพ็คเติมต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นแพ็ครายเดือนนะครับแล้วก็พวก step up บางอันที่เราจะได้รับทรัพยากรจากจุดนี้กลับมาเนี่ยก็ถ้ามีงบแนะนำว่าเติมไว้หน่อยก็ดีนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ ประหยัดแล้วก็ทำให้เราสามารถฟาร์มเพชรรายเดือนรายสัปดาห์เนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองก็หวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ อย่าลืมหาตัวละครที่ผมแนะนำด้วย เดี๋ยววันพรุ่งนี้ในการเปิดตัวตอน เก้าโมงเนี่ย เราก็จะทำการรีหาตัวละครเช่นเดียวกันครับ มาลุ้นกันว่าเราจะได้เริ่มเล่นใน Day วันหรือเปล่า หรืออาจจะต้องเริ่มใน Day สอง Day สาม กันแน่ ก็ฝากติดตามกันไว้ได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ